ไม่ว่าใส่จุไหมฮะโอเค สวัสดีครับ นี่เราก็อยู่ที่อ่าอย่างเท่ คือมันเท่เลยนะถ้าถ้ามันแบบมันเป็นทรงในทรงเวลเวลอะ เท่มากนะ อันนี้คืออีกอันนึงนะ เนี่ยมันบอกด้วยนะว่าลามันเป็นยังไงนะ คือตัวนี้มันเป็นของ เคไซอะเคไซคือบอกว่ามันเป็นจากผลิตจากประเทศไทยไงนี่คนเยอะไหมวันนี้วันนี้บอกเลยว่าวันเป็นวันเสาร์ วันนี้วันเสาร์คนเยอะหน่อยนะวันเสาร์ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคนเยอะไหมฮะ นี่นะฮะคนเยอะเลยฮะ คนเยอะ วันเสาร์คนเยอะมากวันเสาร์ เราจะเอาน้ำนะ วันนี้เราจะเอาน้ำปีโป้ ปีโป้เยลลี่ โอเคได้มาแล้วหนึ่งชิ้น ไปเราจะเอาน้ำอะไรต่อดีเชื่ออะไร
หืม มึงก็ไปซื้อหนูอะไก่โจ้ตอนนั้น ไปคนไปซื้อไก่โจ้อยู่ ไปซื้อทุกยุ่งก่อน ซื้อไก่โจ้
อันนี้ก็อะไรไหม ใจน้ำไม้ลม
อะไร ต้องไปซื้อให้แต่ไก่โจ้
นี่ลูกอมรสอะไร
ไม่เอาเลยไม่เป็น ไม่เป็นอะไรที่นี่นี่บุรุษกลุ่มกลุ่มเพชร
หืม
ตัวลูกเนี่ย อืม
นึกจะเอานี่ไหม
หืม
อะไร
เราคุณอะไร
มันคนใช้เยอะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมอีกนะเมื่อกี้ผมซื้อแล้วนะผมซื้อนิดหน่อยเองนี่ ไอผมซื้อน้ำนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนม อ่าไปซื้อขนมกันแล้ว อ่ะ อ๋อไปซื้อขนมกันแล้ว คือมันต้องปิดหน้าต้องปิดหน้านะ เราต้องเลือกเสื้ออันหนึ่งนะเสื้อ คือไม่รู้จะเลือกเสื้อซื้อเสื้อไหนดีนะ อ่าเดี๋ยวผมต้องเลือกเสื้อแบบหนึ่งนะวันนี้เสื้อนี่กี่บาทได้ ซื้อเสื้อไหนดีนะ โฟมล้างหน้านะผมโฟมล้างหน้าแบบนี้ โฟกัสในกล้องอันนี้นะคือ Garnier Men นะอันนี้ก็เป็นของ Garnier นะ Garnier Men Power ว่าจะเอาวัสลีนนี่ดีวัสลีน เอ่อเอา จะเอาอันนี้แล้วกันนะ อันนี้ก็ไม่เอานะเดี๋ยวจะเก็บนะ เอาอันอื่นดีกว่า เราต้องรีบอะรีบเก็บ
อ๋อ
เอาไก่
หน้าอก หน้าอก มาหน้าอก
เอาหน้าอกได้ เดี๋ยวจะเอาไก่กันนะ ซุปไก่ ซุปไก่นะ เดี๋ยวจะซื้อซื้อไปซื้อจะถ่าย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซเว่นนะ ขายหมวกฮะขายหมวกวันนี้มันขายหมวก ใช่ไหมพี่วะ โอ้ตัวนี้เท่ฮะ คือดึงไม่ได้ เดี๋ยวมาลองใส่กันแล้วฮะ เท่าไหร่ฮะ ราคาบอกไหมราคาอยู่ที่ ร้อยเก้าสิบเก้านะ เดี๋ยวเรามาใส่กัน เดี๋ยวมาลองใส่กันเลยฮะ มาอย่างเท่ฮะวันนี้ รู้สึกว่าจะน่าจะใส่ไม่จุ นี่อย่างเท่ มีมีมีแว่นด้วย อย่างเลอย่างเลโท หล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่ นี่นะเดี๋ยวจะมาดึง เอามาใส่กันเลย ไม่ว่าใส่จุไหมฮะโอเค สวัสดีครับ นี่เราก็อยู่ที่อ่าอย่างเท่ คือมันเท่เลยนะถ้าถ้ามันแบบมันเป็นทรงในนี้ทรงเวลเวลอะ เท่มากนะ จะมาซื้อน้ำนะ เราจะเอาเป็นน้ำนี่แล้วกันนะอันนี้ ดืด เออสิบห้าอยู่แล้ว โอ้อย่างเท่ อันนี้มันจะเป็น รสเอ่อเคียวโฮเกรฟหรือว่ารสองุ่น เอาเลย นี่ ผมจะซื้ออันนี้นะ มันมีกัดในกล่อง โอเคกรีนนัทแล้วก็เม็กซิกันทาโก้แล้วก็ถั่วลันเตา เดี๋ยวผมต้องเอาอันหนึ่งนะ หรือว่าจะเอาอันนี้ดี เอานี่แล้วกันนะอันนี้อันนี้เต็มที่